เอาละคุณผู้ชม และวันนี้นะครับ เราไม่ได้อยู่ในสวนนะครับ แต่วันนี้เราอยู่นอกสวนนะครับ ใช่นะครับ การที่เรามาอยู่นอกสวนนะครับ เราจะไม่ได้ทำการรีวิวแน่นอน แต่เราจะเปิดเจ้านี่นะครับ นี่ Summer Seed Pack นะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมเปิดไปเท่าไหร่นะ เกือบร้อยซองว่ะ เออ สักเท่าไหร่นี่แหละ จำไม่ได้ละ และเราไม่ได้ต้นหูช้างสักที และว่าอีเวนต์มันกำลังจะไปนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ เออเนี่ย นี่วันที่สามแล้วนะครับ สามกรกฎาคมเนาะ วันพฤหัส อีกกี่วันนะ ศุกร์ เสาร์ อีกสองวันนะครับ อีเวนต์จะไปนะคุณผู้ชม เราก็จะทำการเปิดเจ้า Summer Seed Pack นะครับ ผมแอบเปิดนอกรอบมาครับ ประมาณ เก้าสิบ กว่าซองเนาะ ยังไม่ได้นะคุณผู้ชม รอบนี้แม่งออกยากจริงระดับ Prismatic อะเนี่ย ออกโคตรยากอะ ศูนย์จุดห้า โห มันจะทำประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนไอ้รอบนู้นที่ผมเคยอ่านนะครับคลิปแรกๆอะอะไรนะ ไอ้ Night Seed Pack นะครับ ตอนนั้นผมเปิดเท่าไหร่อะ สามร้อย สามร้อยกว่าซองนะครับคุณผู้ชมกว่าจะได้นะครับ และรอบนี้นะครับ Prismatic นะครับ ไม่ได้เหมือน Device เนาะ เออ แล้วก็คุณผู้ชมนะครับ คนที่ยังไม่ได้ craft ไอ้พวกต้น เอ่อ ในที่มีให้ craft อะคุณผู้ชม นั่นแหละ ก็รีบไป craft นะครับ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะเอาออกเนาะ เหมือนไอ้รอบ Honeysuckle นะครับ เพราะว่าเขาเอาออกเนาะไอ้พวกนั้นอะ เออ แล้วก็รีบไป craft นะครับ คุณผู้ชม หลังจากเราบ่นอะไรมามากมายนะครับ เราก็จะไปเริ่มเปิดกันนะครับ แต่ว่าก่อนเราไปเปิดครับ ผมมีบริการดีๆจากร้านไอ้ตีเล็กนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับคุณผู้ชม ไปใช้บริการกันด้วยนะครับ มีตั้งแต่ดิสโก้ มีแรคคูน มีไก่แรคคูน มีตัวนู่นตัวนี้ตัวนั้นเต็มไปหมดนะครับ เอาเป็นว่าไปช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ เขาจะได้สปอนเซอร์ผมต่อยาวๆเนาะ โอเคคุณผู้ชม เราไปเปิดกันต่อเลยดีกว่า มาคุณผู้ชม นี่เราก็เปิดเลยนะครับ แปดสิบสี่ ซองเนาะ ไม่ตามสูตร สูตรเรามันต้อง เจ็ดสิบ กว่าซอง เดี๋ยวผมพอเปิดถึง เจ็ดสิบเก้า นะ เดี๋ยวผมจะออกเกมเข้าใหม่รอบนึงแล้วกัน เปิดมาก็เกลือนะครับคุณผู้ชม วายแครอทเนาะ เราจะ speedrun เปิดไปเลยแล้วกันนะ เปิดเจ้าซองนี้นะครับ วันนี้เนาะ เพราะว่าผมไปเปิดไปเล่นฮอนไกแล้วผมเปิดตัวแล้วผมไม่หลุดนะครับ ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมน่าจะโชคดีนะ เพราะฉะนั้นเปิดต่อเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง หูยวายแครอทน่ารักจัด แล้วก็ทำสูตรเดิมนะครับ ปึ๊บ นี่ นี่ นี่ไง เราได้วายแครอทกี่ถุงแล้วเนี่ย คูณสิบแล้วมั้ง ปะ อื้อหือ
คุณผู้ชมอาจจะเห็นต้นคลิปไปว่าผมเปิดซองไปนะคุณผู้ชมคลิปนี้เราเปิดซองครับ แต่รู้อะไรไหมครับ ผมลืมกดอัด โอ้โห โอ้ my god ลืมกดอัด เอ้ย อัดไม่อัดก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ต้นหูช้างนะครับ เขียนไงวะ elephant นี่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้มันมาเนาะ เออ ข้อสรุปคลิปนี้ครับ โอ้โห คลิปแบบสั้นเลยอ่ะ คุณผู้ชม <laughs> ลืมกดอัด ลืมกดอัด เออ เออ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เรามีอยู่หกซองนะ เราก็จะมาเปิดให้แล้วกันนะ หกซองอาจจะออกก็ได้ ก็จะรู้ โอ้โห โอ้โห ไวแครอท โอ้โห ลืมกดอัด เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ my god ในความโชคดีก็ยังมีความโชคร้าย และในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี โอเคครับคุณผู้ชม ไอคลิปที่อันนั้นไอไอคลิปที่ลืมกดอัดก็ช่างหัวมันไปนะครับ เพราะว่าผมได้แล้วผมได้ได้ไงวะไอ้เหี้ยโอ้ขอไปสลบคำหยาบอะไรวะหกสองหกสองอ๋อ โอ้ my god คุณผู้ชมครับผมได้แล้ว คือคือแบบว่า เวอร์เฮ้ย เฮ้ย หรือว่า โอ้โห เดฟเห็นใจนะครับ โอ้โห ขอบคุณเดฟนะครับ เดฟอยู่ไหนวะ เดี๋ยวตัดตัดต่อรูปเดฟใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอ้โห คุณผู้ชม มาเปิดอีกทีนึงแล้วผมได้มาแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมมารีวิวให้ทีหลังนะ โอเคนะ คลิปนี้ โอ้โห จะมาอัด เล่าให้ฟังว่าคือไอ้ว่าว่าว่าลืมกดอัดคลิป โอ้โห แล้วได้ได้ยังไงวะ โอ้ยคุณผู้ชม ถ้าเกิดหากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามนะครับ โอ้ย มีความสุขว่ะ โอ้โห โชคดีจัดอะไปแล้ว โอ้ยยิ้มแฉ่ง